The Brandiverse, your gateway to brand stories.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Brandiverse รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของแบรนด์ดังจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงแบรนด์สตรีทแฟชั่นที่หลายคนรู้จักกันดี Supreme ครับ โลโก้กล่องสีแดงสดที่มีคำว่า Supreme ตัวอักษรสีขาว เชื่อว่าคุณน่าจะเคยเห็น ไม่ว่าจะเป็นบนเสื้อผ้า รองเท้าผ้าใบ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ หรือแม้แต่สติกเกอร์ตามท้องถนน แต่เคยสงสัยไหมครับว่าแบรนด์ที่เริ่มต้นจากร้านเล็กๆสำหรับนักสเก็ตบอร์ดในนิวยอร์กกลายมาเป็นแบรนด์ที่ทรงอิทธิพลระดับโลกได้ยังไง วันนี้ผมจะพาคุณไปไขความลับของ Supreme กันครับ เรื่องราวของ Supreme เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่มหานครนิวยอร์ก โดยเจมส์เจบเบียร์ผู้ก่อตั้งแบรนด์ แม้ว่าเจมส์จะไม่ใช่นักสเก็ตบอร์ด แต่ว่าเขาก็กลับเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่านักสเก็ตจริงๆเนี่ยต้องการอะไร ปัจจัยแรกก็คือรากฐานจากวัฒนธรรมสเก็ตบอร์ด ร้าน Supreme แห่งแรกบนถนนลาฟาเยตถูกออกแบบมาให้เป็นพื้นที่ของนักสเก็ตอย่างแท้จริงครับ ประตูร้านกว้างพอให้ไถบอร์ดเข้ามาได้ และก็มีพื้นที่ตรงกลางให้รวมตัว นั่งคุยหรือเล่นสเก็ต พนักงานในร้านก็คือนักสเก็ตจริงๆ บรรยากาศดิบเท่เป็นกันเอง สิ่งนี้ทำให้ Supreme ไม่ได้เป็นแค่ร้านขายเสื้อผ้า แต่ว่าเป็น community ที่แข็งแรงของนักสเก็ตในนิวยอร์ก ปัจจัยที่สองก็คืออัตลักษณ์ของแบรนด์ที่จดจำได้ทันที โลโก้ทรงกล่องสีแดงสดพร้อมตัวอักษร Supreme ได้แรงบันดาลใจมาจากงานศิลปะแนว Propaganda ของบาบาร่า ครูเกอร์ ความเรียบง่ายแต่ทรงพลังนี้เองครับทำให้สินค้าทุกชิ้นที่มีโลโก้ Supreme กลายเป็นของมีค่า และยังทำให้ชื่อ Supreme ที่แปลว่าสูงสุด ยิ่งฟังดูทรงพลังขึ้นไปอีกครับ ปัจจัยที่สามก็คือกลยุทธ์ของความขาดแคลน หนึ่งในความลับที่ทำให้ Supreme ฮิตก็คือการปล่อยของน้อยๆ และไม่ผลิตซ้ำ พวกเขามีโมเดลที่ drop สินค้าทุกวันพฤหัสเวลา สิบเอ็ด โมง สินค้าใหม่จะถูกปล่อยออกมาในจำนวนจำกัด และก็หมดเกลี้ยงภายในไม่กี่นาที กลยุทธ์นี้ครับสร้างความตื่นเต้นและก็ fear of missing out ทำให้สินค้าของเขาเนี่ยกลายเป็นของหายากที่คนอยากได้มากขึ้น ปัจจัยที่สี่ การ collaboration ที่เหนือความคาดหมาย Supreme ไม่ได้แค่จับมือกับแบรนด์สตรีทนะครับ แต่ยังร่วมงานกับ Louis Vuitton Nike The North Face Burberry Tiffany and Co ไปจนถึงแบรนด์อย่าง Oreo หรือแม้แต่เครื่องคิดเลขอย่าง Casio ครับ แต่ไม่ว่าจะจับมือกับใคร Supreme ก็ยังคงเอกลักษณ์ของตัวเองไว้เสมอ สิ่งนี้ยิ่งทำให้แบรนด์ดูพิเศษแล้วก็คาดเดาไม่ได้ ปัจจัยสุดท้ายครับก็คือการตลาดแบบปากต่อปากแล้วก็อิทธิพลจากคนดัง Supreme เนี่ยแทบไม่ใช้โฆษณาแบบดั้งเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเข้าไปฝังตัวอยู่ในวัฒนธรรมสเก็ตบอร์ด ศิลปะ และก็ฮิปฮอปแทน และเมื่อคนดังอย่าง Kanye West Travis Scott Tyler the Creator หรือแม้แต่ Justin Bieber เนี่ยใส่ Supreme กระแสก็ยิ่งแรงขึ้นแบบทวีคูณ รวมถึงสติกเกอร์ฟรีที่ถูกแจกและถูกติดไปทั่วเมือง อย่างกรณีที่ไปโผล่บนโปสเตอร์ของ Calvin Klein จนกลายเป็นการโปรโมทฟรีไปโดยปริยาย เมื่อรวมทุกปัจจัยเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรากฐานวัฒนธรรมที่จริงแท้ โลโก้ทรงพลัง กลยุทธ์การสร้างความขาดแคลน การจับมือกับแบรนด์ดัง แล้วก็อิทธิพลจากคนดัง Supreme จึงไม่ใช่แค่แบรนด์แฟชั่น แต่เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่หาตัวจับได้ยาก หวังว่าเรื่องราวของ Supreme ในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังเห็นมุมมองใหม่ๆของโลกสตรีทแฟชั่น แล้วก็อาจได้แรงบันดาลใจอะไรกลับไปด้วยนะครับ นี่คือ The Brandiverse ช่องที่พาคุณเข้าสู่จักรวาลของแบรนด์ ถ้าคุณอยากรู้จักโลกของแบรนด์ต่างๆให้มากยิ่งขึ้น กดติดตามไว้เลยนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ